สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้บ้านสวนภูดิตพามาชมการกลบโคน ของดาวเรืองอายุหนึ่งเดือนนะคะ นี่คือภาพก่อนที่เราจะกลบโคนนะคะ หญ้าเต็มไปหมดเลย และเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะว่า หลัง จากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะคะ ตามกันได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะขุดดินข้างๆมาถมโคน เราจะถางหญ้าที่อยู่ ร่องทางเดินออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆขุดมาถมแบบนี้ แล้วเราก็จะเว้นร่องตรงกลางเอาไว้เพื่อ เวลาเราปล่อยน้ำหยดน้ำจะได้ขังไว้นะคะ เพื่อให้เราได้ประหยัดน้ำแล้วก็ดาวเรืองเราจะได้น้ำ ชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ และนี่คือภาพหลังจากที่เรากลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูความแตกต่าง ก่อนกับหลังได้เลยนะคะ แปลงนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดร่องค่ะ คือแปลงหน้าบ้านของเรา พื้นที่เรามีน้อยค่ะ เรามีจำกัด เราก็เลยแบ่งเป็นสองแปลงหน้าบ้านหนึ่งแปลง หลังบ้านหนึ่งแปลง เพื่อไว้สลับ ปลูกกันนะคะ นี่มาดูภาพเร็วๆกันก่อนเลยค่ะ นี่คือเสร็จแล้วทั้งแปลงนะคะ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามบ้านสวนภูวดิต สวัสดีค่ะ